นี่แกเป็นใครมายุ่งอะไรด้วย
แม่ ไอคนวันนั้นไงแม่
กลับบ้านกับแม่นะลูกไปหาพ่อไง
ไว้พรุ่งนี้ดีกว่าจ้ะวันนี้ออนเหนื่อยอยากพัก
วันนี้แหละลูก แม่ไปเถอะลูก
คุณ เดี๋ยวผมพาไปโรงพยาบาล
ไม่ได้นะ
ขอบคุณนะคะ
รถจอดอยู่นี่
เอ้ยเดี๋ยวออนเดี๋ยว อ๋อนางออนแกหนีออกจากบ้านมาอยู่กินกับผู้ชายเหรอ
ไม่ใช่นะแม่นี่คุณกบินพี่ชายเพื่อนออนที่ออนมาแชร์บ้านเขาอยู่
ถูกต้องอย่างที่อรชาว่ามาครับ
ถ้าอย่างนั้น ก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของแม่ลูกเถอะคนนอกไม่เกี่ยว
แม่ลูกเหรอครับแม่ประเภทไหนจับลูกอย่างกับตัวอะไร
จับเหมือนตัวอะไรที่ไหนก็ฉันมาจับลูกที่หนีออกจากบ้านกลับบ้านไง
ใช่ก็อย่างที่ฉันบอกไงพี่ออนอ่ะสร้างปัญหาไปทั่วก็เลยมาตามกลับบ้านไง
ทิมทำไมถึงพูดแบบนี้
ก็จริงอย่างที่น้องมันว่าแกน่ะเลิกสร้างปัญหาได้แล้วนางออนแม่ขี้เกียจตามล้างตามเช็ดให้แกแล้วนะไปกลับบ้าน
ขอโทษนะครับผมเชื่อคำพูดของคุณไม่ได้จริงๆเพราะผมรู้จักอรชาดี
คุณจะมารู้จักดีกว่าฉันได้ยังไงฉันเป็นแม่มันนะ
คนอย่างอรชามีแต่คอยช่วยเหลือคนอื่น เรื่องทำให้คนอื่นเดือดร้อนไม่มีทางเป็นไปได้เด็ดขาดผมไม่เชื่อ
ไม่เชื่อก็หลองแกเว้ยไปนอนกลับบ้าน
ไม่นะครับปล่อยนะครับ
หยุดปล่อยนะ
ปล่อย
แกนั่นแหละปล่อยปล่อยสิปล่อยปล่อยปล่อย
ปล่อยมานี่
ปล่อยปล่อยนะ
ปล่อยอ่อนปล่อยดิว่า
ปล่อยนะปล่อยลูก
ผมไม่ให้พวกคุณน้าพาอรชาไปไหนทั้งนั้นพวกคุณต่างหากที่ต้องออกไปจากที่นี่
มีสิทธิ์อะไรมาไล่วะ แม่แจ้งความจับมันเลยมันกักขังหน่วงเหนี่ยวพี่ออนอ่ะ
ยินดีครับงั้นไปโรงพักกันผมจะได้แจ้งความด้วย
แกจะแจ้งเรื่องอะไรไม่ทราบ
ก็เรื่องที่อรชาถูกแม่บังคับขืนใจ จับตัวไปให้เจ้าหนี้ใช้หนี้พนันตัวเองในบ่อน
อะไรวะ ใช้หนี้บ่อนอะไร อย่ามั่วว่ะแม่ฉันเป็นคนดีแม่ฉันไม่เคยเล่นการพนัน
นี่น้องออนมาบอกแกอย่างนั้นเหรอมีแม่ที่ไหนเขาทำอย่างนั้นกันวะ นางออนแกใส่ร้ายแม่เหรอแกทำแบบนั้นทำไมอ่ะฮะ
เก็บคำพูดของคุณไว้ให้การกับตำรวจนะครับ ส่วนผมเองเป็นผู้เห็นเหตุการณ์มาหลายครั้งแถมเป็นคนไปช่วยอรชามาจากบ้านเจ้าหนี้ของคุณด้วย ผมเองนี่แหละที่จะเป็นพยานให้อรชา ไปโรงพักกันผมจะได้แจ้งความด้วย
นางออนนี่มันไปลงหน้าทองวัดไหนมาเนี่ยมีแต่คนคอยปกป้องมัน
นั่นสิขนาดเจ๊ทำบุญมาตั้งเยอะไม่เห็นมีใครเลย
จริง ฉันคนใจบุญสุนทานใครก็รู้ทำบุญมาตั้งแต่เหนือจดใต้ ดูสิไม่มีใครปกป้องฉันสักคน